ดังนั้นหลักมีอยู่ว่าเงินกับเงิน เมื่อแลกกัน ต้องเท่ากันและส่งที อันนี้คือหลักเพราะว่าเงินเนี่ยเป็นอะไร ที่เรียกว่ามินัลอัมวาลีอัรริบาวียะ เบี้ย เงินกับเงินเมื่อแลกกันต้องเท่ากันทองกับทอง นะครับต้องเท่ากัน นะครับ เพราะนั้นบางคนไปไปแตกตัง ตังเหรียญไปแตกเอาแบงค์ เอาแบงค์ไปแตกตังเหรียญ นะ เอาแบงค์ร้อยไปมันให้มาเก้าสิบห้าบาท ฮะ บางที่เขามันต้องการอ่ะแม่ค้าต้องใช่ไหมเอาแบงค์ร้อยไปบอกแลกตังค์ร้อยหนึ่งเขามัดเป็นมัดเลยไม่ถึงร้อยบาทห้าบาท มีคนเคยมาถามผมใช้ได้ไหมไม่ได้บอกนี่คือดอกเบี้ยไปกินดอกเบี้ยนะ จะมาอ้างว่า ไอ้นี่เป็นแบงค์ไอ้นี่เป็นเหรียญไม่ใช่ ศาสนาดูว่าเป็นเงินเหมือนกันเนี่ยต้องเท่ากันแล้วก็ทันที ต้องส่งมอบกันทันทีนะครับ เพราะถ้าไม่เท่ากัน นะถ้าไม่เท่ากัน ก็เป็นริบัลฟัตเป็นริบาเป็นดอกเบี้ยในเชิงปริมาณ ถ้าล่าช้าออกไป นะเอาตังไปก่อนร้อยหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ เอาตังไปร้อยหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาเก้าสิบห้าบาท ช่วงเวลานั้นที่ ที่ว่างอยู่นั้นถือเป็น ดอกเบี้ย ในเชิงเวลา นะครับเป็นในเชิงเวลานี่คือความละเอียดอ่อนของอะไรอัลอิสลามของเรา นะมีมีมีใครเขาจะมาสอนแบบนี้มีแต่คนจ้องจะกินดอกเบี้ยกัน ใช่ไหม มีคนจ้องจะกินดอกเบี้ยแต่อิสลามห้ามเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดในการกินดอกเบี้ยเพราะมันเป็นการกิน ที่ไม่ชอบ แล้วก็เป็นปัญหาใช่ไหมทุกวันนี้ในระบบเศรษฐกิจอะไรกันแล้วแต่วุ่นวายไปหมดแหละดอกเบี้ยเนี่ยเป็นตัวทำให้ สินค้าแพง นะ มีปัญหาเรื่องการกู้ยืมเรื่องหนี้เรื่องอะไรปัญหาอีรุงไปหมดนะครับ ด้วยเหตุนี้เองซื้อทองเงินผ่อน ฮาราม เพราะไม่มีการส่งมอบนะซื้อทองนะ เพราะว่าเงินกับทองเนี่ยมัน มันอันเดียวกันนั่นแหละนะมันเขาเรียกว่ามันคนละตัวกันจริงเงินอย่างหนึ่งทองอย่างหนึ่ง ซื้อขายเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยในศาสนาถือว่า มันเป็นตัวหลักในเรื่องอะไรเรื่อง เอ่อการประเมินค่า ทางอะไรทางทรัพย์สินหรือทางเศรษฐกิจ เพราะเงินกับทองเป็นตัวหลัก เรื่องของเศรษฐกิจเลย ดูเหตุนี้เองนะครับ ถ้าเงินกับเงินหรือทองกับทองต้องทันทีและเท่ากัน แต่ถ้าถ้าเป็นเงินกับทอง ไม่จำเป็นต้องเท่ากันแต่ต้องทันที นะ ทองกับทองเงินกับเงินต้องเท่ากันแล้วก็ทันทีถ้าเงินกับทอง ไม่จำเป็นต้องเท่ากันแต่ต้องส่งมอบทันทีเราซื้อเงินเอาเงินไปซื้อทอง ทองบาทเดียวเงินสามหมื่น ห้าหมื่นมีลายสวยๆเป็นรูปพรรณก็อาจจะแพง เส้นหนึ่งสร้อยเส้นหนึ่งอ่ะสี่หมื่นห้าหมื่นไม่มีปัญหาแต่ต้องส่งมอบกันทันที นี่คือหลัก นะเพราะว่าทองมันขึ้นมันขึ้นกันเป็นอะไร โอ้โหขึ้นลงวันหนึ่งอาจจะหลายรอบก็ได้เออ เพราะนั้นทำไมส่งมอบทันทีเนี่ยไอ้คนที่เอาอะไรซื้อทองหรือเอาตั๋วไป แล้วเอาทองไปนู่นอีกเดือนมาเอาแล้วในระหว่างเดือนทองค่าล่ะเองก็เอาไปปล่อยเข้าขายเข้าขายออกขายเข้าขายออกกำไรอะ เห็นไหม อิสลามห้ามขนาดนี้ นะนั้นคิดดีๆเนี่ยคิดดีๆจะเห็นถึงความอะไรความความละเอียดอ่อนของบัญญัติอิสลามแน่นอน ถ้าแบบนี้แสดงว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคิดเองไม่ได้แน่ ไม่มีทาง แสดงว่าเรื่องเนี้ย จากใคร จากอัลลอฮฺตะอาลาแน่นอนเพราะนบีไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่มีความรู้เรื่องค้าขายอะไรขนาดนี้ นะอย่างเราเอาข้าว ถ้าเอาข้าวไปแลกกับข้าว ข้าวกับข้าว นะข้าวกับอินทผลัมข้าวกับข้าว ข้าวหอมมะลิไอ้นี่ขาวตาแห้งจะมาบอกว่านี่หอมมะลิโลนึงขาวตาแห้งสองโลสองโลไม่ได้ เป็นข้าวเหมือนกันต้องเท่ากันแล้วก็ทันที แต่ถ้ามันต่างกันอินทผลัมมาแลกกับข้าวเป็นอาหารเหมือนกัน อินทผลัมโลนึง ข้าวสองโล นะไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้แต่ต้องทันที เพราะมันมีอิลละห์เดียวกัน เหตุที่เองนักฟุกฮะเขาก็เลยวางกฎไว้ว่าอิซัตตะฮะดัลมะบีอานุ ถ้าสินค้าทั้งสอง สินเออมาเบียมาบีอานี่ก็คือราคากับสินค้า อิซัตตะฮะดัลมะบีอานุฟิลจินส์อิซัตตะฮะดัลมะบีอานุฟิลจินส์ นะถ้าราคากับสินค้า เป็นชนิดเดียวกันทองกับทองเงินกับเงินข้าวกับข้าวอินทผลัมกับอินทผลัม ลายายูซุตตะฟาดุลวะลายายูซุตตะคีร ห้าม นะคือต้องเท่ากันแล้วก็ต้องส่งมอบทันที วะอิซัตตะฮะดัลมะบีอานิฟิลอิลละถ้าเกิดสินค้ากับราคา นะมันมีอิลละเดียวกันแต่มันคนละตัวเช่นเงินกับทองข้าวกับอินทผลัม นะ อนุญาตให้อะไรเป็นไง มีการเหลื่อมล้ำกันได้ ในเรื่องของปริมาณ วะลายายูซุตตะคีรแต่ห้ามล่าช้า นะ เพราะนั้นนบีถึงสั่งไว้นะอิซัคตะละฟัล วะอิซาคตะละฟัติลอัศนาฟะบีอูกัยฟะชีตุมอิซากานะยะดันบิยัด นะมือต่อมือ นะครับ เพราะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ